ก็ขายไส้กรอก
แม่ค้าขายอะไรคะ
และก็ขายขนมเลค่ะ
อ๋อเรียกลูกค้าสิคะลูก
ลูกค้าอะไรกินแล้ว
ร้านเปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
เรียกลูกค้าหน่อย
ลูกค้ามาแล้ว ไม่มาลูกค้า
ต้องเรียกเยอะๆค่ะเรียกให้
ลูกค้า มา
ใช่ ขายอะไรต้องแนะนำสินค้าด้วยค่ะวันนี้เรามีอะไรขายบ้างคะ
มีอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะลูก
คือตังคอค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ เอาเร็ว
คือขนมทุกอย่าง
แม่ค้าเปิดร้านหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
เรียกเข้ามาทางนี้ค่ะ
นี่ค่ะมาได้เลยค่ะ
มีอะไรน่ากินบ้างคะวันนี้
มี ไส้กรอกแล้วก็มี ขนมเดย์ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ยัมมี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วน้องออกเปากินอะไรคะนั่นน่ะ
เอาไป
อ่างเปาซื้อหรือยังคะลูก
ซื้อแล้วค่ะขอตาทอค่ะ
ขอตังค์ไม่ใช่ขอตังค์ทอน
เดี๋ยว
ตัง
นี่ค่ะ
อันนั้นของเปาเรียกว่าอะไรคะขนมของเปาเรียกว่าอะไรคะ
ขนม เบสซี่ค่ะ
ขนมเบสซี่ เปาจ่ายตังค์ด้วยค่ะอ้าว นะคะปิดร้านไปเลยค่ะไม่มีลูกค้า
นี่ค่ะ ดังค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมอนเปียกหนู